เลขหนึ่ง ฮะ เอาละครับมาแล้ว มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับซุปเปอร์สตาร์นะครับนั่นก็คือหมอแจ็คนะครับไม่ ไม่ถึงเนื้อถึงตัวนะครับ เนื่องจากว่าน้องๆก็เดินทางหนึ่ง ขอให้ทั้งสองทีมนะครับจับไม้จับมือขอโทษขอโพยกันนะฮะ เรา เป็นคนบ้านเดียวกันนะฮะถึงแต่ละคนจะมาจากคนละที่นะครับอะไรยอมกันได้ก็อย่าไปยอม นะครับ ขอโทษขอโพยกันครับและต่อไปนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะเป็น วี ไอ พี น่านหรือเปล่าฮะจะลงสนามเจอกันกับอินฟูหรือเปล่าฮะถ้า ดูไม่ผิด
ลงวันสลามดิ เออไอ้แจมหอยสัน เฮ้ยน้าไม่คุ้นเลย มึงโดนเต็มเชือดเลยสองตัวเนี่ยไปไปไปเฮ้ยโดนเสาเล็งแล้วเต้ ไป ไปด่วนเลยสัตว์ เฮ้ยพี่ดาวเพื่อน ชุบหน่อยชุบเลยชุบเลย
นะฮะเนื่องจากเขาค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงกันนะระดับหนึ่งเลย นะครับ น้องๆด้านหลังนะฮะสามารถเข้าไปดูด้าน